สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพาปลูกนะคะ เจ้าบอนสีนะบอนสีมันชื่อว่าตัวเจ้าตัวนี้นะเจ้าตัวนี้มันชื่อว่าชายชลนะคะ ชายชล ต้นนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ อันนี้คุณยายก็เพาะเขาเนี่ยจากเมล็ดเหมือนกันจากการผ่าหัวนะ จากการผ่าหัว นะคะ อันนี้ก็คุณยายพอเขาโตแล้วนะ เมื่อกี้คุณยาย เอาออกจากดินดูนะคะเขาก็มีหัวเขาก็ใหญ่แล้วนะ หัวใหญ่แต่ต้นมันเล็กนิดนึงนะ แต่หัวใหญ่คุณยายก็ผ่าหัวเขาออกไปแล้วนะ ผ่าหัวออกไปแล้ว แล้วก็ทาปูนนะ ทาปูน แล้วเราก็ปลูกเขาไว้เหมือนเดิมนะ ปลูกเขาไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ เจ้าต้นนี้เราได้หัวแล้วนะ เราปลูกไว้เหมือนเดิมนะ ปลูกไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวคุณยายปลูกให้ดูนะ แล้วก็เจ้าหัวมันนะเราก็ผ่านะคะ ผ่า แล้วเราก็มาแช่น้ำปูนใส่ไว้ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะ ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่นะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้เขา ไม่เป็นเชื้อราแล้วก็ไม่เน่าง่ายนะคะ เพื่อให้เขาจะได้แข็งแรงด้วยนะคะ น้ำปูนใสก็ทำให้เขาแข็งแรงแล้วก็ไม่เน่านะคะ ไม่มีเชื้อรานะ แล้วก็ชำในนี้ได้เลยนะคะ ชำในนี้ได้เลย เดี๋ยวคุณยายจะพาชำนะ พาชำ ออกเลย นะคะ แล้วก็เอาใส่ในนี้เลยนะคะ ใส่ในนี้ นะคะ ใส่ในนี้ เวลาทำนะคะ เวลาทำแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ เวลาทำแล้วก็ทำอย่างนี้เลยนะ ทำอย่างนี้ ใส่ลงไป ที่เขาทำเยอะๆนี่ส่วนมากเขาก็ไม่ได้ดูนะว่ามันขึ้นลงอะไรยังไงนะเขาก็ทำเทลงไปเลยนะ คุณยายเห็นที่เขาทำก็น่าสนุกดีนะ แต่คุณยายก็ทำแบบนี้นะ โอเคนะคะ นี่อันนี้พอแล้วนะ พอเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝา ไว้เลยนะคะ ปิดฝา นะคะ ปิดฝาไว้นะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มันยังไม่ขึ้นหรืออะไรนะ ถ้าน้ำมันแห้งแล้วก็ เราก็หยอดน้ำได้นะคะ หยอดน้ำได้ อันนี้น้ำแฉะแล้วนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำแล้วค่ะ ปล่อยไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆงอกมานะคะ บอนนี่เขาเกี่ยวกับน้ำนะคะ บอนเกี่ยวกับน้ำเขาจะต้องอยู่กับน้ำตลอดเวลา เดี๋ยวคุณยายจะปลูกต้นนี้เลยนะ โอเค คุณยายปลูกเสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะ เพื่อความรวดเร็วปลูกเลยนะคะ ในดินร่วนนะคะ ในดินร่วน ดินคุณยายใช้เป็นดินก้าปูครึ่งหนึ่งแล้วก็กับมะพร้าวสับละเอียดครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะ ใส่ปุ๋ยละลายช้า แล้วก็เอากับมะพร้าวทับอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อตอนนี้อากาศมันแห้งแล้งมากเลยนะ ในเมื่ออากาศแห้งแล้งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมีกระถางเราควรจะหาจานรองน้ำใส่น้ำไว้นะ เพราะว่าเจ้าบอนคำว่าบอนก็คือเขาจะต้องอยู่กับน้ำอะนะ เราก็ช่วยเขานิดนึง เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งนะ ควรจะบำรุงรักษาเขาหน่อยนึง เขาจะได้เจริญเติบโต แล้วก็ใบจะได้สวยงามนะ ให้ลายที่สวยงามนะคะ ให้ลายที่สวยงาม อุปกรณ์นะคะ ในการปลูกนะ ก็จะมี นะคะ มีกาบมะพร้าวสับละเอียดนะ แล้วก็มีกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มี ปูนนะคะ มีปูนนะคะ แล้วก็มีปุ๋ย อันนี้นะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้านะ เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ แล้วก็มีน้ำหมักนะ มีน้ำหมักนะคะ ในการที่จะดูแลบอนให้สวยงามนะคะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ